พาซอง YG รั้งลิซ่า เรื่องนี้มาไวมาก ปฏิเสธแล้ว สื่อเก่ารายงานกำลังหารือในเรื่องการต่อสัญญาอยู่ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันหน่อยค่ะ ช่วงนี้ต่างก็ลุกฮือกันหนักมากในเรื่องสัญญากับค่ายยักษ์ใหญ่ YG Entertainment และ Lisa BLACKPINK นะคะ สมาชิกชาวไทยของเรา แนวโน้มจะเป็นแบบไหนกันบ้าง เมื่อวันนี้ก็มีข่าวลือออกมาหนาหูนะคะ คือลงข่าวกันหนักมาก ทั้งสื่อนอกสื่อเกาหลีและสื่อหลายๆประเทศค่ะ ต่างก็ลงข่าวชี้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลิซ่าไม่ต่อสัญญากับ YG กับการเจรจาครั้งที่ 2 ล่าสุดในวันนี้เลยนะคะ ทางสื่อเกาหลีได้มีการรายงานลงข่าวพาดหัวที่ว่า YG ออกมาปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับความล้มเหลวในการต่อสัญญากับลิซ่า ขณะนี้เรากำลังเจรจาหารือในเรื่องการต่อสัญญากับลิซ่าอยู่ YG เน้นย้ำนะคะ ข่าวลือดังกล่าวไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการลิซ่าไม่ได้กำหนดตารางงานในเดือนสิงหาคมเนื่องจาก World Tour และตารางงานส่วนตัว และไม่เกี่ยวข้องกับสถานะของสัญญา ได้เสริมว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาหารือในเรื่องการต่อสัญญา ในขณะเดียวกันนะคะก็ยังไม่ทราบว่าอีก 3 สมาชิกจะต่อสัญญาด้วยหรือไม่ สื่อเกาหลีได้บอกต่อว่ามีข่าวหรือว่าลิซ่าได้รับสัญญามูลค่าหลายหมื่นล้านวอนจากเอเจนซี่อื่น และการปฏิเสธข้อเสนอของ YG ก็ยังคงถูกเผยแพร่ต่อไปในโซเชียลมีเดียนั่นเอง ก็ไม่แน่ใจว่าในเรื่องการต่อสัญญานี้ควรที่จะการพูดคุยเป็นปีๆไหมนะคะ ก็ไม่ทราบ ซึ่งข่าวนี้ก็คือยืดยาวนานอยู่พอสมควรแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะคะว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่จากจีน ยื่นข้อเสนอค่าตัวของลิซ่าถึง 2.7 พันล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตามที่สื่อได้มีการรายงานออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ ก็บอกว่าลิซ่า BLACKPINK ปฏิเสธข้อเสนอสัญญากับ YG มูลค่าประมาณ 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็หรือราวประมาณ 1,400 ล้านบาทไทย แต่ก็บอกว่าลิซ่าได้ปฏิเสธการนำเสนอการต่ออายุสัญญาฉบับที่ 2 จาก YG แต่ก็คือยังไม่ได้รับการยืนยัน คาดการณ์ว่าจะออกมาแถลงเพื่อยืนยันหรือปฏิเสธข่าวลือในเร็วๆนี้ และแล้วนะคะ YG ก็ออกมาปฏิเสธทันควันที่รายงานไปก่อนหน้านี้ค่ะ ตามที่สื่อได้บอกว่าลิซ่าได้รับการมีสัญญาหลายฉบับนะคะ จากค่ายเพลงทั่วโลกมูลค่าอย่างมหาศาล ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ 15 กันยายนค่ะ ในช่วงเวลาประมาณ 10:42 นาทีนะคะ หุ้นของ YG ได้ลดลงดิ่งนะคะ อยู่ที่ 8.45% นะคะ ดิ่งขีดมาก สื่อเกาหลีก็ลงข่าวนี้กันหนักมากค่ะ ต่อราคาหุ้นของ YG ได้ลดลงเนื่องจากมีข่าวลือว่าลิซ่าไม่ต่อสัญญา ในช่วงเวลาประมาณ 10:57 นาทีหุ้นของ YG ได้ลดลงฮวบต่อนะคะ 9.79% ค่ะ แล้วก็ยังได้ออกข่าวทีวีหลายประเทศด้วยกัน สื่อและแฟนๆ ค่ะต่างจับตามองเรื่องนี้กันหนักมากกับศิลปินต่างชาติในอุตสาหกรรม K-POP เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ